ที่ผมไม่ออกมา ติดไม่ อย่าพูด
ใจเย็นๆค่ะใจเย็นๆ
อย่าพูดที่ผมไม่ออกมา3 ปีอ่ะ ผมเจ็บผมเสียใจแต่ละคนจิตใจแต่ละคนแม่งไม่เหมือนกัน
โอเค
ลายมือแม่งยังไม่เหมือนกันเลยความคิดจะไม่เหมือนกันเลยคุณจะมา เอาง่ายๆนะครับผมขอโทษที่มี อาการหรือ มีอาการแบบนี้ผมรู้สึก อึดอัดนะครับที่เจอข่าว คนโจมตีผมหรืออะไร ผม แค่อยากจะบอกว่า จิตใจคนเราแม่งไม่เหมือนกันเว้ย คนเรา ผมรับได้แค่เนี้ย ผมก็รับได้เท่านี้ คุณรับได้เท่านั้นกูก็รับได้เท่านั้น คือเหมือนกับว่า ทุกวันเนี้ยผมเลือกทำใจตามใจผมผมไม่ได้ทำตามใจคนอื่น ที่ผมไม่ได้ออกมาคนอื่นอยากให้ผมออกมา แต่นั่นคือทำตามพวกคุณ แต่ที่ผมไม่ออกคือผมทำตามใจผมครับ ขอบคุณมากนะครับ
โทษทีนะครับขอโทษ
ก็ไม่เป็นไงครับก็ดีใจครับที่ ได้ออกมาแสดงความบริสุทธิ์แล้วก็ ทำตามหน้าที่แล้วก็ ทำในสิ่งที่เขานัดแล้วครับแล้วก็ถ้ามีปัญหาหรือ มีเรื่องสำคัญอะไรที่เขา จะขอเพิ่ม ก็ทักมาหาผมโดยตรงได้เลยครับ ครับผมก็ ก็คือว่า ให้ข้อมูลทาง คดีไปกับทาง DSI เรียบร้อยหมดแล้วครับ
ขอค่ะ ให้ข้อมูลในเรื่องอะไรบ้าง
ก็ทุกเรื่องเลยครับผมครับ
พี่เบิร์ดค่ะหนูขออนุญาตถามย้อนหลังได้ไหมคะว่าตอนที่วันนั้นนะคะที่เกิดเรื่องค่ะเราทำอะไรอยู่แล้วก็ก่อนหน้านี้ที่คุณแตงโมบอกว่าอยู่ภูเก็ตด้วยกันนะคะเกิดอะไรขึ้น
ครับ เดี๋ยวผมขออธิบายง่ายๆนะครับคือว่าผมไปภูเก็ตวันที่17แล้วผมกลับจากภูเก็ตวันที่19แล้วคือโมลงเรือวันที่24แล้วจะมาบอกว่าผมรีบกลับมาวันเดียวอะไรอย่างนั้นอ่ะผมก็งง ก็คือว่า ไทม์ไลน์จริงๆแล้วอ่ะ คือผมเดินทางวันที่17แล้วผมก็กลับกรุงเทพมาวันที่19แล้วรู้สึกว่าโมก็มีถ่ายละครที่เป็นละครที่เขาถ่ายยังไม่จบ ก็คือถ่ายต่อถ่ายละคร วันที่22หรือ23อะไรประมาณนี้ผมอาจจะจำไม่ได้ประมาณนี้ครับ
ในวันนั้นนะคะวันที่ลงเรือไปขออนุญาตถามค่ะ
ครับ
ว่าพี่แตงโมบอกอะไรกับเราบ้างคะว่าจะไปทำอะไรคะ
ก็คือ บอกผมก่อนที่จะลงเรือคืนหนึ่งครับสมมุติว่าพรุ่งนี้จะลงเรือบอกผมคืนนี้ว่า วันพรุ่งนี้เดี๋ยวเขาอ่ะจะไปกินข้าวกับเพื่อนนะ ลงเรือไปกินข้าวกับเพื่อน แล้วผมก็ถามว่าไปกับใครเขาก็บอกว่าไปกับเพื่อนกติกแค่นี้ครับผมก็ไม่ได้ถามต่อแล้ววันที่ลงเรือก่อนที่เขาจะเดินทางออกจากบ้าน ผมได้นอนอยู่บนเตียงแล้วเขาก็แต่งตัวเสร็จแล้วเขาก็เดินขึ้นมาลาผม ว่าพี่รักเขาไปแล้วนะเขาออกจากบ้านแล้วนะมาหอมแก้ม ครับ ก็คือ นั่นแหละครับ
วันนั้นเราเลยรู้สึกว่าเหมือนเป็นการเป็นลางสังหรณ์เหมือนว่า
ไม่ได้เป็นลางอะไรเลยครับก็คือปกติเหมือนเขาออกไปถ่ายละครเขาก็มาลาผมปกติเลยครับผม ครับ
บอกแค่ว่าจะไปกินข้าวกับเพื่อนใช่ไหมคะแล้วบอกว่ามีคุณกติกแล้วก็มีใครอีกไหมคะหรือบอกแค่ชื่อคุณกติกคนเดียว
ใช่ครับ บอกแค่ชื่อกติกคนเดียวครับแล้วผมก็ไม่ได้ถามอะไรเพิ่มแล้วครับและอีกอย่างผมอยากพูดนะครับผมไม่ได้รู้จักกับคนบนเรือเลยนะครับสักคนเดียวผมรู้จักแค่กติกแค่คนเดียวแล้วผมก็ไม่ได้สนิทกับกติกด้วยครับ แล้วคนที่บอกว่าผมรู้จักกับคนบนเรือคนบนเรือรู้จักผม ผมไม่เคยรู้จักใครเลย ผมไม่มีเบอร์ผมไม่เคยคุยกับใครทั้งนั้นคนบนเรือ คนชื่อเอ็กที่ออกมาให้สัมภาษณ์หรือที่ออกมาให้ข้อมูล ออกรายการอะไรสักอย่างผมได้ไปดูมาแล้วผมรู้จักกับเขาแต่ผมไม่ได้สนิทกับเขาผมรู้จักกับเขาแค่วันเดียวคือเพื่อนผมที่เป็นเพื่อนสนิทผมชื่อน็อต เป็นเพื่อนผมรู้จักกับคนชื่อเอ็กเป็นรุ่นน้องกับคนชื่อเอ็ก แล้ววันนั้นผมได้ไป ขับรถเล่นกับเพื่อนผมแล้วก็รุ่นน้องผม ที่บางแสน เพื่อนผมที่ชื่อน็อตโทรไปหาคนชื่อเอ็กว่าพี่เดี๋ยวผมไปขับรถเล่นกันที่บางแสนเขาก็ติดต่อกันอะไรของเขาแต่ผมมันไม่ได้รู้จักกับคนชื่อเอ็กแค่นั้นเลยแล้วผมก็ไม่ได้ติดต่ออะไรเขาไม่มี connection ไม่มีไลน์ไม่มีอะไรกับเขาเลยเขาสนิทกับคนชื่อน็อตมากกว่าเขาเจอผมแค่ครั้งเดียวก็คือวันที่ขับรถเล่นแค่นั้นเลยครับแล้วผมก็ พูดอธิบายข้อมูลที่มีประโยชน์ กับทาง DSI ไปหมดแล้ว คือผมไม่สามารถพูดอะไรได้มากกว่านี้นะฮะ
คือหลังจากที่แตงโมออกจาก
ครับผม
บ้านไปอะค่ะได้พูดคุยอะไรกันอีกไหมคะ
ครับ ไม่ได้ก็คือทัก มันอยู่ในข้อความมันอยู่ใน รูปคดีครับก็คือมีหลักฐานทุกอย่าง ผมให้ทาง DSI ไปหมดแล้วครับ
วันนี้ยัง
สรุปเราทักข้อความกับคุณแตงโมไปครั้งล่าสุดกี่โมงอะคะ
ล่าสุดที่ ไม่ได้ติดต่อกันแล้วประมาณ 1:19 น.ครับ
19:19คือครั้งสุดท้ายที่เราได้ติดต่อ
ใช่ ใช่ครับ
วันนี้ยังเชื่อว่าเป็น
ตอนนั้นเขาบอกว่าอะไรคะตอนนั้น
คือเขาก็ถามผมว่าเธอกินข้าวหรือยังเขามาถึงที่ร้านอาหารแล้วลงเรือกินข้าวแล้วเธอทำอะไรผมก็บอกผมทำงานทำไมเธอไม่บอกเขา ก็ผมไม่ได้บอกคืองานผมทำงานไม่ได้ผมไม่ได้ทำงานประจำวันนี้ผมอยากทำอันนี้พรุ่งนี้ผมอยากทำอันนี้ผมมีหลายอาชีพครับ
พี่ตามได้ยินว่ามีคนบอกว่า
เดี๋ยวผมขอ
อ้าง
ขอมากครับ
ให้
ไม่พี่เบิร์ดขออีก
ขอโทษนะครับ
แตงโมไป
นิดนึงได้ไหมคะ
ขอโทษพอแล้วครับ
ครับ
วันนี้ยังเชื่อว่าเป็นอุบัติเหตุอยู่ไหมคะ
คือลึกๆแล้วผมไม่เชื่ออยู่แล้วครับ
ค่ะ
ครับ ผมขออนุญาตนะครับ
มัน อยู่ในสำนวนคดีอะครับโทษ
มันอยู่ในคดีหมดแล้วครับ
พี่เบิร์ดค่ะขอคำถามเดียวว่าตอนนี้
ทีนะครับ
อ่ะ
จนถึงสังคมมันโจมตีเราเรามองหรือว่าเราอยากอธิบายกับเขาว่ายังไงบ้างคะ
คือ ผมอยากให้สังคม เสพข่าวแต่ยังไม่ต้องเชื่อข่าวที่เสพทั้งหมด คุณควร คิดวิเคราะห์แยกแยะครับแค่นี้ครับขอบคุณมากครับ
ขอมากครับขอมากครับ